ลูกชิ้นหมูสูตรในคลิปนี้เด้อจ้ะ รสดี 4 ช้อนครึ่ง น้ำตาล 4 ช้อนครึ่ง เกลือช้อนชาครึ่ง พริกไทย 1 ช้อนโต๊ะ ผงฟู 5 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 4 ช้อนครึ่ง ช้อนโต๊ะนี่แหละพี่น้อง แป้งมัน 5 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 300 มิลลิลิตร ml หมูบดบ่ติดมันโลครึ่งพี่น้อง ปั้นส่วนผสมให้ละเอียดนะจ๊ะ ตักผักใส่ตู้เย็นไว้ 2 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง มาจ้า มาปั้นลูกชิ้น ตั้งน้ำไว้บ่ให้น้ำเดือดนะจ๊ะ น้ำเดือดลูกชิ้นนี่แตก ปั้นไปจ้ะ กำไปจ้ะ มักลูกใหญ่ก็กำใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันสุกมันก็ลอยขึ้นจ้ะ นี่ข้อยปาดให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้อง เด้งๆ ดึงๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ ตักผักใส่น้ำเย็นไว้จ้ะ น้ำแข็งเด้อพี่น้องเด้อ พอมันคลายความร้อนแล้วก็ตักใส่กระซ้อนไว้จ้ะ ให้น้ำมันไหลลงเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็แช่ตู้เย็นหรือว่าแช่ห้องแข็งไว้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นอันเสร็จแล้วจ้ะ นี่เป็นตากินบ่พี่น้อง ปั้นลูกชิ้นแบบสวยๆ กับพี่น้อง ตักน้ำเปล่ามาไว้แต่จุ่มช้อนเด้อจ้ะ เวลามันติดพี่น้อง ตั้งน้ำไว้บ่ให้น้ำเดือดจ้ะ น้ำเดือดลูกชิ้นสิแตกพี่น้อง คอยปั้นไปกำไปจ้ะพี่น้อง กำธรรมดานี่แหละจ้ะ แน่นดีปานหยังเด้พี่น้อง ข้อยก็บ่ได้กำเลิศเลอเพอเพอีหยังนี่พี่น้อง ข้อยก็กำไปธรรมดานี่แหละจ้ะ มักลูกใหญ่ก็กำใหญ่พี่น้อง มักลูกน้อยก็กำน้อยจ้ะ แล้วแต่ผู้กำเด้อพี่น้องเด้อ คอยต้มไปใจเย็นๆ จ้ะ มันก็สุกทุกลูกพี่น้อง ถ้าน้ำเดือดลูกชิ้นเฮาสิแตกค่ะพี่น้องค่ะ คอยปั้นไปกำไปพี่น้อง ปานเด็กเฮียนน้อยแล้วข้อยก็ได้พี่น้อง เฮ็ดดีขนาดจ้ะ นี่บ่ติดช้อน คันติดก็จุ่มน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ตักน้ำมาไว้ถ้าจุ่มช้อนพี่น้อง กำไปปั้นไปจ้ะพี่น้องจ้า ไปแล้วจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้ะ